สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้เรามีเหรียญรุ่นโชคทวีนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เดียวกับอ่ายี่กอหงนะครับนะรุ่นอ่าเขาเรียกว่ารุ่น รุ่นอ่าทวีโชคอะไรที่อย่างเนี้ยของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยครับพี่นะ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องหลายรายการนะครับนะรุ่นนี้จะไม่มีรายการลุ้นนะครับ จะเป็นรายการจองนะครับ จะเป็นรายการจองข้างในจะเป็นเซอร์ไพรส์อีกทีนะครับนะเป็นรายการจองวันนี้มีเนื้ออัลปาก้านะครับ แล้วก็ เนื้อมหาชนวนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ผมได้นะฮะ นี่ ตะกั่วจานมือของหลวงปู่ครับตะกั่วลองพิมพ์จานมือของหลวงปู่ได้มาห้าองค์ครับนะขอให้พี่ๆนะฮะติดตามดีๆนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ มีเด็ดๆมาให้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมมาแกะให้เลือกกันเลยนะครับ ชอบถูกใจการไหนพี่นะเลือกกันชมได้เลยนะ ขอแวะกลางหน่อย นี่นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยครับ เป็นรายการเนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้านะครับนะ เดี๋ยวมาชมกันพี่นะครับอัลปาก้านะครับ ผมแจ้งเบื้องต้นหน่อยฮะอัลปาก้านะครับจะทางวัดเปิดให้จองอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ เปิดที่องค์สามร้อยบาทนะครับ ราคาจอง แต่วันนี้นะครับผมนะฮะจะมาเปิดให้ให้ชมนะครับ รายการไหนเด็ดก็จะขอบวกราคาไปนิดนึงนะพี่นะ เพราะน้องจับจองมาให้พี่ๆนะครับ ได้รับชมกันพี่นะ สามารถเลือกได้เลยนะครับนะ นะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับนะรายการจองอยู่นี้อยู่ที่องค์ละสามร้อยบาท แต่วันนี้น้องมาเปิดให้หมดทุกองค์นะ ถ้ารายการไหนเด็ดไหนไหนดีนะน้องต้องขอเพิ่มราคาไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้พี่น้องอ่าได้ได้ได้มีส่วนเลือกนะครับ ได้มีตัวเลือกนะครับว่าอุ้ยว่ารายการนี้เด็ดนะอ่าราคาก็ต้องบวกขึ้นไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้น้องได้กำไรนิดนึงนะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมอ่า มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับลืมแจ้งนะครับ ก็คืออ่ารายการนี้เบื้องต้นเนี่ยเอางี้ว่าเดี๋ยวผมรวมรวมให้รวมจะส่งให้เลยนะครับ ตามฟังตามราคาเอานะนะโอเคฮะรายการที่หนึ่งเปิดมาครับ โอ้โห นะครับแต่ผมอธิบายฟังด้วยว่านะแต่ละรายการสร้างจำนวนกี่องค์บ้างนะครับ มาครับรายการนี้นะฮะเปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์สองเก้า นี่ฮะโอ้โหเหรียญสวยๆครับนะ ถ้าใครเคยบูชาของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะพิมพ์อ่าที่เป็นยี่กอหงหน้าหลังนะครับนะเรื่องอ่ารวยทวีโชคหรือโชคอะไรสักอย่างเนี่ยพี่นะเออโชคเหนือเมฆอ่าโชคเหนือเมฆอ่าอ่าอ่าโอเคผมจำได้แล้ว รายการนี้ครับนะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับอ่าเนื้ออัลปาก้าฝังเพชร นี่ฮะ รายการนี้ฝังเพชรตัวสังคตินะครับรายการนี้จะสร้างน้อยมากรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่สามสิบองค์ในโลกนะครับสร้างสามสิบองค์ในโลกนะครับย้ำว่า นะฮะเขาจะมี หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง หกจุดสาม หกจุดสี่ หกจุดห้า หกจุดหก แต่รายการนี้เป็น หกจุดสอง จัดสร้างเพียงแค่สามสิบองค์ในโลกนะครับเป็นอ่าในรายการเขียนไว้ชัดเจนครับเนื้ออัลปาก้าฝังเพชรครับโอ้โห แค่รายการแรกก็เด็ดเลยครับพี่นะแค่รายการแรกก็เด็ดเลยครับนะน้องขอที่ สามร้อยห้าสิบบาทพอเหมือนราคาจองและค่าจัดส่งอะพี่น้องขอแค่ สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่สำหรับรายการแรกนะครับไม่สามารถลดได้จริงพี่นะครับเนาะเป็นรายการจองด้วยนะครับน้องก็ขออ่าได้นิดเดียวนะครับได้องค์สิบยี่สิบบาทนะ ทดถั่วไปโอ้โหมาอีกแล้วพี่ รายการนี้ฝั่งเพชรอีกแล้วครับเลขค้นเบอร์ยี่สิบแปดครับเมื่อกี้ยี่สิบเก้าเลยโอ้โห เนี่ยฮะ นูนนูนนะครับนูนนูนพี่นะครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะเหมือนราคาเหมือนเหมือนเหมือนราคาจองอะพี่กำไรแทบไม่ได้นะครับแต่ถามว่าได้ไหมได้นะผมได้แค่สิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ นี่ฮะ ร้อยยังได้สิบห้าบาทนะพี่ นะครับ สองร้อยได้สามสิบบาทนะฮะสามร้อยได้สี่สิบห้าบาทประมาณนี้พี่นะครับ ผมจองทันก็มาแบ่งปันพี่น้องกันเนาะ รายการนี้นะฮะอย่างรายการนี้ผมถั่วให้ อย่างรายการนี้ผมถั่วให้ครับ นี่ฮะรายการนี้นะฮะจัดสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์นะครับรายการนี้จัดสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์ผมขอแค่สามร้อยบาท อย่างเงี้ยผมขาดทุนให้นะเท่าทุนให้นะครับอาจจะขาดทุนด้วยนี่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเพียวนะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์นี่ครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับโชคทวีครับนี่ฮะต่อมาฮะพี่ชายครับมารายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่ สี่ฮะ รายการที่สี่มาเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับโอ้โห เฮ้ย โอ้โหจับผมตกใจนึกว่าหน้ากากทองคำ นะครับเพราะเขามีหน้ากากทองคำด้วยนะพี่ โอ้โหรายการนี้ได้ค้นเบอร์เจ็ดเก้านะครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์เจ็ดเก้าครับพี่เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ นี่ฮะรายการนี้จัดสร้างเพียงเก้าสิบเหรียญนี่ฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดเก้านะครับจัดการเก้าสิบเหรียญพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับมาเป็นทองคำที่ปรับทองคำที่เหอะพี่โอ้โห เป็นหน้ากากทองทิพย์นะรายการนี้เนี่ยเป็นหน้ากากทองทิพย์อยู่นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดครับรวมกันที่เก้าพี่ เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดรวมกันที่เก้าครับนี่ฮะ โอ้โหเอาไปครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่ห้าครับนี่ฮะ ครับพี่ชายครับวันนี้เรามาไม่แค่อย่างละห้าองค์นะต่อไปนะครับเป็นรายการมหาชนวนนี่ครับแต่เป็นเนื้อมหาชนวนรายการนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาจองอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนี่ครับให้ดูเลย นี่ฮะ น้องได้มาอย่างละห้าองค์นี่ครับ นะฮะได้มาอย่างละห้าองค์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ฮะ มาดูต่อพี่รายการชนวนนะครับย้ำว่าน้องได้มาอย่างห้าเหมือนเดิมเนี่ย รายการชนวนพี่เปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้ครับ ปุ๊บ โอ้โห รายการนี้ครับมหาชนวนพี่สวยมากนะครับเหมือน ชนวนน้ำทองเลยพี่นี่ครับนะ สีสวยมากนะครับรายการนี้เนื้อมหาชนวน นี่ฮะ หุย รายการนี้พี่หลังจานมือ จัดสร้างสามสิบองค์ในโลก เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวฮะเอาแล้ว กล้องไปไหนกล้องผมไปไหนพี่เห็นไหม เอางี้ป่ะพี่ส่องเนาะนี่นะ เลขแปดนะพี่ เอาแล้วฮะ โอ้โหจานมือนะพี่ หลังจานมือนะครับพี่รายการ เจ็ดจุดห้า เลยครับ เลขแปดด้วยนะครับ รายการนี้ผมขอแล้วกันนะพี่ นะฮะถือว่าผมขอแล้วกัน นะครับผมขอที่ ห้าร้อยบาทนะครับผมขอที่ห้าร้อยบาทโอ้โหสุดจัดนะพี่รายการนี้ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับ โอ้โห รายการที่เจ็ดเปิดมาครับพี่ รายการที่เจ็ดเปิดเป็นหน้าทองทิพย์ครับมหาชนวน หน้าทองทิพย์พี่รายการนี้เอาไปครับสามร้อยบาท เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหนึ่งไอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ โอ้โหรายการที่แปดเปิดออกมาพี่โอ้โหชนวนน้ำชนวนสวยมากพี่ชนวนสวยมาก นะฮะ โอ้โห รายการนี้ครับเลข code number อยู่ไหนพี่ สองหนึ่งหกครับ เลข code number สองหนึ่งหกพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาท นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะ ต่อมาครับพี่ชัยฮะรายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเลข code number พี่หนึ่งเจ็ดหก นี่ครับเลข code number หนึ่งเจ็ดหกพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่เก้านี่ครับ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบครับเปิดออกมาพี่ รายการที่สิบเลขโค้ดเบอร์พี่หนึ่งสามศูนย์เนี่ย หนึ่งสามศูนย์ครับพี่นี่ฮะ นะรายการที่สิบนะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่ สามร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาการที่สิบเอ็ดนะฮะนะเป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับถือว่าที่เด็ดเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์หลังจานมือนะครับผมไปแย่งมาได้นะครับห้าเหรียญนะครับไปแย่งมาได้ห้าเหรียญนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้จะเหมือนกันทุกองค์นะครับแต่เป็นจานมือนะครับหลังเหรียญเหรียญละ อ่าห้าร้อยบาทนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับนะมีมาห้าเหรียญเท่านั้นพี่นะฮะหมดแล้วหมดเลยเนอะนะฮะมีห้าเหรียญเท่านั้นนะครับ จัดสร้างเพียงเก้าสิบเก้าองค์นะครับทุกองค์นะฮะเนี่ยรุ่นนี้รายการนี้ จัดสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าองค์นะครับทุกรายการนี่ฮะ นี่ฮะเป็นรอยจานมือเป็นตะกั่วลองพิมพ์นี่ นี่ฮะโอ้โหคลาสสิกจริงๆนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูเลขโค้ดดีกว่า เลขโค้ดเบอร์สองสี่นะองค์นี้นะ หน้าเป็นหน้าปกตินะพี่นะพอเป็นตะกั่วลองพิมพ์ นะครับเป็นตะกั่วลองพิมพ์นี่ฮะ จานมือนะครับไม่ใช่จานหมึกนะฮะเลขโค้ดเบอร์สองสี่นะครับองค์องค์ที่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์สองสี่นะ องค์ละห้าร้อยพี่ตะกั่วลองพิมพ์นะองค์ละห้าร้อยหายากพี่ในหายาก ต่อมาครับองค์ที่สิบสองครับ เลขโค้ดเบอร์สองห้าโอ้เรียงอะไรพี่ รายการเลขโค้ดเบอร์สองห้าครับตะกั่วลองพิมพ์ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสาม โอ้โห สิบสาม สิบสามเลขโค้ดเบอร์พี่สี่ห้าไอแปดห้านะครับ แปดห้านะพี่นะ รายการที่สิบสามต่อมาการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดนะครับ รายการที่สิบสี่เลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดครับ นะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้านะครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่สิบห้าครับ เลข code number ฮะ เก้าแปดครับโอ้โหลองลองสุดท้ายพี่องค์นี้ องค์นี้ลองสุดท้ายพี่น่าจะเด็ดเลยนี่ฮะ นี่ฮะจานมือนะพี่นะสวยจัดนะฮะ โอ้โห นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมากๆครับนะวันนี้มันมีแบ่งปันพี่น้องนะสิบห้าเหรียญเองนะครับนะยังไงก็ฝากขอบคุณนะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ